สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังหาตัว Next Gen ไมล์น้อย ต้องคันนี้เลยนะคะ ไมล์น้อยมากเพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นสภาพป้ายแดงของจริง และลูกค้าอยากรู้ไหมคะว่าสภาพป้ายแดงเป็นยังไง มาดูภาพพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ และเดี๋ยวการจะมารีวิวภายในภายนอกให้ดูการบอกเลยว่าคันนี้สภาพป้ายแดงของจริงแล้วไม่ต้องไปออกป้ายแดงเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็สีเทาสุดหรูเทาแลมโบแบบนี้นะคะ สภาพป้ายแดงของจริงมือเดียวจากป้ายแดง และการขายในราคาเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นลูกค้าถูกมากนะคะ กับรถสภาพป้ายแดงแบบนี้นะคะ และนี่นะคะจะเป็น Ford Everest 2.0 Titanium Sport นั่นเองนะคะ และที่สำคัญคันนี้จะเป็นปี 2023 เลยนะคะ มาดูกันว่าโฉม Next Gen เนี่ยจะให้อะไรบ้าง แต่สิ่งสำคัญเลยที่การขอบอกเพราะการเนี่ยได้ขับคันนี้มาแล้ว ใครได้ขับโฉม Next Gen นะ การบอกเลยจะติดใจมากๆนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องนะคะ ตัวถังที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็โหพอเหยียบนี่คือแบบว่าดีมากๆนะคะ เหยียบนี่คือไปเลยนะคะ การเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดใจในส่วนของโฉม Next Gen จริงๆนะคะ เครื่องดีสมรรถนะดีออปชั่นจัดหนักจัดเต็มกว่ารุ่นอื่น ก็ต้องเป็น Ford Everest นั่นเองอ่ะเข้ามาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวในส่วนของสปอร์ตเขาก็จะเป็นกระจังหน้าดำแบบนี้สุดหรูแบบนี้โหเท่มากๆ บึกบึนมากๆ ถ้าถามการว่า Ford Next Gen โอ้โหใหญ่ไหม ใหญ่มากๆ ในกล้องเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่รู้ขนาดนะคะ แต่การบอกเลยว่าเขาเป็นรุ่นที่ all new นะคะ ได้ใหญ่กว่า โหรุ่นโฉมเดิมมากๆนะคะ แล้วสมรรถนะเพิ่มเติมมาสุดหรูมาดูกันเลยค่ะ และไฟนี่เขาจะเป็นตัว C แบบนี้สุดเท่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์ให้รอบคันนั่นเองนะ สีเทาคันนี้ โหถ้าการให้คะแนนนะอยากจะให้100เต็มเลย เพราะว่าสะเก็ดหินคือน้อยมากแล้วไมล์เพียงแค่ 10,000 การให้ 98%เลยละกันนะคะ ความสวยของสีนะคะ สีเดิมๆนะคะ สวยมากนะคะ และแม็กนะคะจะเป็นแม็กลายสปอร์ตนั่นเองนะคะ ตัวสปอร์ตเลย เพราะว่าไปได้แม็กลายสีดำนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือมาจากโรงงานเลย แม็กแทบไม่มีตำหนิเลยลูกค้า ยางก็เป็นยางปี 2023 เพราะคันนี้นะคะ ผลิตปี 23 จดทะเบียนปี 23 นั่นเองนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ และรุ่นนี้นะคะจะเป็น 2.0 เทอร์โบแล้วนั่นเองนะคะ ขับ 2 นะคะ นี่สวยมากบันไดสุดเท่นะคะ เป็นลายแบบสีดำนี่เขาออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถมากๆนะคะสำหรับ Ford Everest Next Gen นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นั่นก็คือไฟท้ายนี่ลูกค้า ไฟท้ายสุดเท่นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันกล้องหลังแล้วก็ยังจะได้ฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ นี่บอกเลยว่าลูกค้าที่กำลังหาอยู่ไม่ต้องไปออกป้ายแดง ไม่ต้องไปดาวให้เสียเงินนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ ฟรีดาวกันเลยนะคะสำหรับตัว Next Gen มาดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์กันเลยนะคะ เดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์กันเลยนะคะ เดิมๆนะคะไม่มีไขนะคะนี่ไล่ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ อยากจะดูอยากจะวิดีโอคอลดูได้เลย และภายในสำหรับตัวสปอร์ตก็จะเป็นภายในสีดำนั่นเองนะคะ นี่สวยมากลูกค้าพลาสติกอะไรคือยังห่ออยู่เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ป้ายแดงของจริงสภาพสวยมากนะคะ แล้วการยังจะให้พรมเข้ารูปให้ด้วยนะคะ นี่เลยพรมเข้ารูปให้ทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าสวยก็ต้องเนียบนะคะ การให้เลยแล้วเวลาพับก็ง่ายนะคะ นี่เพียงแค่พับแค่นี้เองนะคะ โอ้โห บอกเลยว่า Ford Everest ง่ายมากๆ และเราสามารถที่จะไว้ของไว้อะไรได้เลย เพราะว่าการใส่พรมเข้ารูปให้แล้วของใหม่ 100%นะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันก่อนดีกว่า ว่าคันนี้จะใหม่ขนาดไหนการอยากรีวิวภายในกันแล้ว เพราะว่าลูกค้าบางท่านยังไม่เคยดู Ford Next Gen นะคะ ว่าออปชันมีอะไรบ้างและจะสุดหรูขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายใน โอ้โห เดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่านะคะ เป็น push start แล้วด้วยนะคะ และถ้าถามว่าสุดหรูขนาดไหนนะคะ อยากจะให้ลูกค้าดูเอาเองเลยนะคะ และเดี๋ยวการจะรีวิวให้ละเอียดเลยว่าภายในของตัว Ford Everest เนี่ยจะสุดหรูขนาดไหน เริ่มต้นกันที่ตัวเบาะเลยค่ะ เบาะนะคะ พอเป็นรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นสีดำแล้วจะเขียนว่าสปอร์ตตรงนี้ด้วยนะคะ ลายเบาะสุดเท่จริงๆนะคะ และยังได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ลูกค้า เบาะไม่มียับเลยลูกค้าดูเลยรถไมล์แค่10,000เดียวนะคะ ลูกค้า เบาะนี่คือจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ยับไม่ใช่ขาดนะคะ อันนั้นไม่ใช่ไมล์แท้แล้ว แต่อันนี้คือเบาะแบบ โอ้โห ดูเลยลูกค้าจะมีคนนั่งเคยมีคนนั่งหรือเปล่าเนี่ย เบาะแบบว่าสวยมากนะคะ ตึงมาก และตรงประตูริ้วรอยไม่มีเลยดีกว่านะคะ ถ้าถามการว่าริ้วรอยเป็นไง การบอกได้คำเดียวว่าไม่มีเลยดีกว่านะคะ คือสภาพใหม่จริงๆ คือถ้าการบอกว่าใหม่นี่คือใหม่มากๆลูกค้า ตัวคอนโซลเองนี่ตรงนี้ สีดำไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะเปิดไว้ของได้ นี่นะคะ นี่เลยสามารถไว้ของได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถไว้ของได้เลย มีคู่มืออะไรครบเลยนะคะ และหน้าจอใหญ่มากลูกค้า หน้าจอแบบนี่โอ้โหยังกับเอา iPad มาตั้งไว้เลยนะคะ อันนี้เอกลักษณ์ของตัว Next Gen เลยนะคะสำหรับหน้าจอนี้นะคะ สามารถฟังเพลงก็ได้นะคะนี่ หรือจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงอะไรได้ทั้งหมดเลยนะ หรือเราจะกดในส่วนของ Air สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้ามี Apple CarPlay แล้วด้วยนะคะสำหรับ Air นะคะ จะเป็น Air Digital หรือเป็นในส่วนของ Climate แล้วด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่ตรงมือการเนี่ยจะมีในส่วนของ charging ด้วยนะคะ สามารถเอาโทรศัพท์มือถือนะมาวางรุ่นยี่ห้อไหนก็ได้มาวางแล้วก็ชาร์จอัตโนมัตินั่นเองนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ จะมีในส่วนของ USB Wireless Charging มีครบเลย เกียร์ก็จะเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ และตรงนี้นะคะจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า Park Sensor คือครบมากๆ คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าขอย้ำเลยว่า 10,000 จริงนะคะ เข้าศูนย์ตลอดด้วยและพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction มี Cruise Control แล้วด้วยนะคะ แล้วนะคะตรงข้างเลยนะคะ ที่การชอบมากดีไซน์ของช่องแอร์ลูกค้าดูเลยนะคะ บอกเลยว่า Ford Everest รุ่นนี้ดีไซน์ช่องแอร์ได้สุดหรูจริงๆนะคะ และก็กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองนี่นะคะ คือ Book Service ลูกค้าเห็นเอ้ยทำไมไม่มีคู่มือไม่ใช่นะคะ Ford Everest เนี่ยเขาไม่ใช่ paper แล้วลูกค้าพอเป็น Next Gen นี่เลยนะคะ อยู่ที่หน้าจอนี่เองนะคะ เราสามารถที่จะกดได้เลยนี่นะคะ เราสามารถดูที่ Owner Manual นี่ได้เลยนะคะ นี่เราจะดูอะไรนะคะ เปิดได้เลยนะคะ จะดูแบบว่า คู่มือตรงไหนก็คือเปิดดูที่หน้าจอได้เลยบอกเลยว่าสุดเท่จริงๆ ลูกค้า แล้ว Book Service ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเพิ่งจะเข้าศูนย์นะคะ แล้วนี่ต่อไปก็คือปี 68 เดือน 6 ปี 68 เลยลูกค้า ที่เลขไมล์ที่ 28,000นะคะ นี่นะคะดูเลยเข้าศูนย์มาแล้วนะคะ 1 รอบแล้วลูกค้าสามารถเข้ารอบต่อไปได้เลยนะคะ แล้ว Ford นะคะจะ warranty 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวการพามาดูแถวที่ 2 กันเลย บอกเลยว่าสุดหรูมากนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ Ford Next Gen นะคะ นี่เลยนะคะและการใส่พรมเข้ารูปให้รอบคันนะคะสวยมากลูกค้าเข้ากับรถมากๆและเบาะลายแบบว่า ดูเองลูกค้าสุดหรูจริงๆมีตำหนิไหมลูกค้าในกล้องนี่การแบบพยายามให้กล้องซูมใกล้ๆนะคะถ่ายใกล้ๆเลยนะคะไม่มีตำหนิเลย ISOFIX มีครบนะคะสำหรับรุ่นนี้นี่ไว้ชากาแฟได้เลยนะคะไว้มือได้เลยนะคะนี่บอกเลยว่าออปชั่นเขาจัดเต็มแน่นอนแล้วก็เวลาที่จะเข้าแถวที่3ก็ง่ายนะคะสำหรับ Ford นะคะเราจะเข้าแบบนี้หรือจะเลื่อนเข้าก็ได้หรือจะพับไปเลยอันนี้แล้วแต่ลูกค้าแล้วเบาะแถวที่3นะคะลูกค้าดู ห่อพลาสติกอยู่เลยนะคะไม่ต้องมีใครนั่งดีกว่านะคะน่าจะพับไว้อย่างเดียวพลาสติกยังห่ออยู่เลยนะคะแล้วตัว Next Gen ลูกค้าหลายท่านถามมาว่ามันจะกว้างไหมคุณการบอกเลยว่ากว้างแน่นอนนะคะ นี่ นั่งสบายมากลูกค้านี่เลยนะคะอันนี้คือการก็เนาะตัวไม่เล็กเนอะลูกค้า <laughs> ก็ยังนั่งได้สบายและดูขายังเหลืออีกเยอะเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะการบอกเลยว่านั่งแถวที่1แถวที่2แถวที่3นั่งได้สบายแน่นอนแล้วตัวถังของตัว Next Gen นะคะการบอกเลยว่าค่อนข้างใหญ่นะคะนั่งสบายแล้วก็กว้างด้วยนะคะและที่สำคัญลูกค้าการอยากให้ดูอะไรรู้ไหมคะ นี่ตรงประตู ก็ให้กล้องแพนไปเลยลูกค้าเห็นที่เปิดประตูไหมคะนี่ลูกค้าบางท่านบอกคุณการเปิดประตูยังไงนะคะ Ford Next Gen ไม่มีที่เปิดประตูหรอไม่ใช่ลูกค้านี่กล้องเข้ามาเลยเขาเอานี่เห็นไหมลูกค้าเขาเปิดตรงนี้ค่ะเปิดนี่เลยเอามือง้างแล้วก็เปิดประตู คิดได้ยังไงลูกค้าว่าต้องใช้แบบนี้นะคะ โอ้โหอันนี้คือแบบว่าสวยมากแล้วทำให้ดีไซน์ตรงนี้ดูแบบว่าสวยหรูนะคะซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะเท่มากๆนะคะแล้วเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะว่า เครื่อง 2.0 เนี่ยจะประหยัดขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวการให้ดูห้องเครื่องนี่ไล่เลยนะคะตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะให้ดูกันเลยนะคะฝากระโปรงอะไรไม่มีไขนะคะแล้วก็นะคะที่กันความร้อนใหม่มากๆนะคะใหม่สมกับเป็นรถที่ใหม่เพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นจริงๆนะคะลูกค้าการให้ดูแบบใกล้มากนะคะคืออยากให้ลูกค้าเนี่ยเห็นเลยนะคะว่าสภาพห้องเครื่องเนี่ยที่การบอกว่าใหม่เพียงแค่ 10,000 เนี่ยสภาพมันเป็นยังไงแล้วเครื่อง 2.0 นะคะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะการบอกเลยว่าประหยัดมากๆนะคะเครื่องเล็กมากๆนี่ลูกค้านะคะและ ลูกค้าใช้ไปบอกเลยว่าสมรรถนะสุดเจ๋งแน่นอนนะคะแล้วเวลาปิดก็ง่ายแค่นี้เองนะคะ นี่นะคะ โห และเป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง การบอกเลยว่าลูกค้าที่ยังไม่เคยดู Next Gen นะคะ Ford Next Gen นะคะ ต้องดูเลยนะคะ การบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้น และออปชั่นจัดเต็มแน่นอนภายในได้สีดำนะคะ แม็กสีดำทำให้ดูเท่ดุดันมากๆนะคะ และเป็นรถใหม่นะคะ สภาพป้ายแดงปี 2023 ตัว 2.0 ไทเทเนียมสปอร์ตนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นลูกค้าถูกมากนะคะ ในสิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็คือรถสภาพป้ายแดงแบบนี้สีเทาแลมโบสุดหรูแบบนี้นะคะ ซื้อสดนะคะ ไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านไปได้เลย หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 21,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดเป็นเวลา7ปี ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นเพียงแค่ 2.59% เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่ อย่าช้าอย่าพลาดกันเลยคันนี้ไปไวแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ inbox เข้ามาหาการได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าบอกคุณการ รีวิวไม่จุใจอยากจะ วิดีโอคอลอยากจะดูรถอีกสักรอบหนึ่งเข้ามาเลย หรือไม่สะดวกเข้ามาก็วิดีโอคอลเข้ามาเลยนะคะ เราจะให้ดูทุกซอกทุกมุมของรถเลยบอกว่าสวยจริงแน่นอนนะคะ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้การบอกเลยว่าซื้อได้ทุกจังหวัด เรามีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติ ลูกค้ารับรถได้ทันทีนะคะ จะมารับที่ร้านการหรือจะให้การส่งถึงบ้านนะคะ บอกเลยว่ามีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้น และการส่งนะคะไม่ได้ส่งแบบ 200-300 กิโลนะคะ และนอกนั้นจ่ายเงินไม่ใช่จะอยู่เชียงรายเชียงใหม่ก็ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ บอกเลยว่าดูแลลูกค้าดีแน่นอนนะคะ เรามีน้องๆคอยให้บริการนะคะ คอยให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ โอ้โห เชี่ยวชาญกันแน่นอนนะคะ ลูกค้าจะมีประวัติแบบไหน จะเป็นราชการ พนักงานบริษัท หรือเจ้าของธุรกิจนะคะ จะค้าขายออนไลน์นะคะ การบอกเลยว่าซื้อได้ทุกอาชีพ โทรเข้ามาปรึกษาเราก่อนนะคะ ลูกค้าจะได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแบบนี้แน่นอน แล้วนะคะ ก่อนที่การจะส่งรถถึงมือลูกค้านะคะ เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ ลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ร้านการนะคะจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองนะคะ ติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ลูกค้าเข้ามาได้ทุกวันนะคะ พอร้านการเปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ แล้วนะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าจะมาดูเสาร์อาทิตย์จะมาดูวันธรรมดา วันนักขัตฤกษ์อะไรเข้ามาได้เลยนะคะ เราดูแลลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่ใช่แค่หน้าร้านถึง 6 โมงเย็นไม่ใช่ในออนไลน์นะคะ เราดูแลลูกค้า 24 ชั่วโมงนะคะ สามารถที่จะคุยปรึกษาเคส หรืออยากได้คันไหน ทักแชทเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว ขอย้ำเลยนะคะว่าต้องไวเพราะว่าทุกคันที่ Next Gen เข้ามานะคะ รีวิวไม่เคยทันเลยนะคะ ลูกค้าและคันนี้ได้ไมล์น้อยมาก เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้น การขอบอกเลยว่าราคาก็ดีนะคะ อย่าช้ากันเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามการด้วยนะคะ ว่าพรุ่งนี้การจะรีวิวคันไหนติดตามด้วย ใครที่อยากได้รถใหม่สภาพป้ายแดงนะคะ ต้องร้านไลออนคาร์เท่านั้นนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ